สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ปลูกตำลึงค่ะ ช่วงนี้ผักแพงต้องหาอะไรที่มันกินง่ายๆมาปลูกนะคะ อย่างเช่นตำลึง เราก็ไปเอาถอนผักเบี้ยที่มันอยู่ริมรั้วริมถนนเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ของเรามันอยู่ข้างบ้านเราก็ไปถอนมาแล้วก็เราก็มาเตรียมดินแบบนี้ เพื่อที่จะชำเขาลงไปแบบนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ อันนี้เราได้ไปตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปักไว้ที่กระถางแบบนี้ เพื่อทำเสาไว้ให้เขาปีน ไว้ให้หนวดเขาเกาะ กดให้แน่นๆเลยค่ะ เพื่อที่เสาจะได้อยู่ แล้วเราก็มีไม้เล็กๆ เอาไว้ทำคานแบบนี้ ไว้ให้เขาเอาหนวดมาเกาะไว้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกัน วันนี้เราใช้เป็น cable tie นะคะ เพราะว่าของเรามีเยอะ เก็บไว้นานๆมันก็เสีย เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆมีลวดมีปอฟางก็ใช้ได้นะคะ แต่อันนี้ของเรามี cable tie เยอะ เราเลยใช้ cable tie ค่ะ ไปค่ะ ไปทำกันเลย เราก็จะทำขั้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนเสร็จแล้วเราก็จะมาปลูก เบี้ยตำลึงกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ทำ ประมาณนี้เพื่อไว้ให้ตำลึงเขาเอาหนวดมาเกาะ ก็จะเป็นรูปทรงนี้ เพื่อนๆจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราปลูกมันไปแล้ว แล้วถ้ามันยาวเลื้อยเยอะๆเราก็ค่อยต่อเติมมันไปเรื่อยๆอันนี้เราก็ทำคร่าวๆไว้ให้เขาเกาะตอนที่เขากำลังโตก่อนค่ะ ไปเลยไปลองปลูกกันดูค่ะ เบี้ยตำลึงต้นนี้มันยาวเราสามารถตัดแต่งมันได้นะคะ เราก็ตัดใบมันออกได้เลย เราสามารถตัดมันทิ้งได้เพราะว่ามันสามารถโตได้ค่ะ เราก็ปลูกลงไปอย่างนี้เลย คุยดิน น้อยๆเราก็ปลูกได้เลยค่ะ ส่วนนี้เป็นลูกตำลึงสุก เราก็จะเพาะลงไปด้วยเผื่อไอ้ที่เราปลูกไว้ตรงเนี้ยเขาเกิดตายเกิดไม่ขึ้นขึ้นมา ไอ้พวกนี้จะได้ขึ้นแทน แล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ บี้บี้บี้เขาออกมา เมล็ดเขาอยู่ข้างใน เราก็ เขี่ยเอาหลุมนิดนึง แล้วก็เอาเขาใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เม็ดนี้ด้วย แล้วก็บี้ใส่ลงไปเลย แล้วก็กลบดินเข้าแบบนี้ ปลูกแบบนี้เขาขึ้นง่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่เราเพาะไว้แล้วเราไม่ได้ถ่ายทำนะคะ ว่าเขาขึ้นแบบไหน อันนี้คือเมล็ดที่เราเพาะทิ้งไว้ เขาก็จะขึ้นเป็นแบบประมาณนี้ ต้นกล้าน้อยๆ อันนี้เริ่มออกใบสีแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอันที่เราปลูกเอาไว้ แล้วเราก็ทำเสาให้เขาแบบนี้ เขาก็กำลังเลื้อยเลยค่ะ นี่อันนี้กำลังเลื้อยกำลังเกาะแล้วค่ะ แล้วก็อันในกระถางที่เราทำเขาก็จะขึ้นประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราทำการปลูกเรียบร้อย ถ้าบ้านเพื่อนๆมีกากมะพร้าวแบบนี้ เราก็มาฉีกให้มันเป็นเส้นๆ แล้วเราก็เอาใส่ไว้ในกระถาง เพื่อที่เขาจะได้เก็บน้ำอุ้มน้ำไว้ให้ต้นไม้เรา หน้าดินเราจะได้ไม่แห้งด้วยค่ะ แล้วก็เอาใส่ไปเลยแบบนี้เลย เป็นกระถางปูนเก่าที่มันแตกแล้วเป็นรอยเป็นรูหมดแล้ว ใช้งานไม่ได้เราก็เอา มาใช้งานให้เป็นประโยชน์ ในการปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็ฉีกฉีก คลุมหน้าดินเราไว้ เพื่อให้หน้าดินเราชุ่มชื้น ต้นไม้เราจะได้ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ที่เราปลูกเองเพราะว่าไปซื้อเขากินมันง่ายไป เราต้องปลูกเอง เราจะได้รู้ว่ามันขึ้นแบบไหน มันโตแบบไหน แล้วเราจะปลูกสำเร็จไหม ฉีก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  เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะโตไหม มันจะโตไหมมันจะเป็นไหม เดี๋ยวมีต่อ EP 2 ค่ะ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆว่าตำลึงที่เราปลูกเขาโตไปถึงไหนแล้วเขาเป็นไหม เสร็จแล้วเรามารดน้ำกันเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปต่อไปได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน จากวันนั้นที่เราทำการปลูกตำลึงไป วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ตำลึงที่เราปลูกโตไปถึงไหนแล้ว แวบ โอ้ ตำลึงที่เราปลูกโตแล้วค่ะ ผ่านไปแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะเนี่ย ต้นนี้เลื้อยแล้วค่ะน้องเลื้อยแล้ว นี่ ต้นอื่นก็โตแล้วนะคะนี่ โตหมดแล้วแล้วก็ ไอ้เมล็ดที่เราเป็นลูกๆอะค่ะที่เรามาบี้ๆกันไว้เผื่อต้นอื่นไม่โต เขาโตขึ้นแล้วนะคะนี่เต็มเลยค่ะ เยอะแยะหมดเลย นี่ต้นนี้โตกว่าใครเพื่อนเลย นี่ค่ะ กำลังแตกเต็มเลย งอกแจ๋วมากๆเลยนะคะเนี่ยที่เราทำแบบเนี้ย สุดยอดเลยค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มันโตมากๆเลยแค่อาทิตย์กว่าๆเอง จ้าตำลึงริมรั้วของเรานะจ้า นี่ยอดกำลังอวบแตกยอดกันเต็มเลยจ้า โอ้ยเพียบเลย สงสัยเย็นนี้ได้กินตำลึงแน่ๆเลยจ้า โอ้ย เต็มเลยนะจ้านี่จ้า นู่นดูเขาไต่ขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยค่ะ เยอะมากๆเลย บ๊ายบายจ้า